ฝัน
ถามช่วยกันไปแล้ว
ถามไปแล้ว ถามไปคุยเรื่องกับเราตัวกำลังกำลังวางเขียนอยู่
แนวบ่ฝัน
ถือมาจากงวดแล้ว ปีนี้ถือมาจากงวดแล้ว ล่าสุด
ถามช่วยนะ
หางวดล่าสุดถือมาจะเท่าไหร่สันเนาะ
เจ็ด
โอเค
มันสิเป็นเลขสูตรเด้อ
วันหนึ่ง
ครับ
มันเป็นเลขสูตร
สูตรหมอเป่า
เป็นเลขสูตรบอกคุณแม่
หมอ
แม่น
โอเค
งวดวันหนึ่งได้บ่ครับ
ฮะ ถามมา
แม่ครับ
งวดว่างหันได้เจ็ดแปด
อืม
ตรงๆเลย
ครับ
สวัสดีครับแม่ดวงสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้
สวัสดีค่
แม่ดวง
า
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะแม่ดวง
ดีครับ แม่ดวง
สวัสดีแม่ดวงค่ะ
สูตรอะไรนะแม่
สูตรหมอเป่า
สูตรหมอเป่าจะไหนเนาะสูตรหมอเป่าเนี่ย
หมอเป่า หมอเป่าเป่า
สูตรหมอเป่าบ่เคยได้ยินเนาะ
เป่าแข้งเป่าขาเป่า
สูตรหมอเป่านี่เป็นสูตรของปู่เพิ่นให้มา
อ๋อ สูตรหมอเป่า
ปู่เพิ่นเพิ่นเป็นหมอเป่าหมอรักษา อันเด็กน้อยรักษาไข้รักษาหยังแต่สมัยโบราณเนาะ
ค่ะ
หมอเป่าเป่า
ก็เลยเอิ้นว่าหมอเป่า ตั้งแต่กี้เพิ่นสิเพิ่นสิเข้าทุกงวดของเพิ่นถูกทุกงวดทุกงวด
หมอเป่า
ก็บ่ได้สนใจว่าเพิ่นเอามาแต่ไส
ค่ะ
แต่ตอนนี้เพิ่นเสียไปหลายปีแล้ว ก็เลยไปไปเห็นสูตรเพิ่น ก็เลยมาไล่เบิ่งงวดมันมันสิเข้าสามโตมาละสามงวด
ค่ะ
ก็เลยเอามาเอามาลงคลิป เอามาลงคลิปเข้าสามงวดเนาะ
อืม
แต่ว่ามันสองโต
ส่วนมากสูตรเพิ่นนี่ มีสองโตสามโต
มันสิมีสามกับสอง
แต่ว่าขันเข่านี่ส่วนมากสิเข่าสามโตหรือสองโตแม่
แต่ส่วนมากเข้าสามตัว
ถ้าเข่านี่เข้าตรงๆเลยบ่
แม่น
อ๋อ
แต่เราเอามาเฮ็ดนี่เข้าสอง เพราะว่าเราเราบ่เคยจับเนาะ
หมายความว่าตำรานี่แม่ไปเห็นโดยบังเอิญแม่นบ่
ไปเห็นอยู่ในอั่นเพิ่นเอาไว้ในตู้หั้นล่ะ
เพิ่นหักบ่ได้สอนแม่นบ่แม่ไปศึกษาเองแม่นบ่
เพิ่นบ่ บ่เพิ่นบ่ได้สอน
ตั้งแต่แม่ศึกษามานี่เขาจักงวดแล้วค่ะ
เข้าสามงวดแล้ว
ป๊าดแม่คือเก่งแท้ศึกษาเองยังเขาซ้ำ
แต่ว่าสองตัวเข้าสองตัวงวดว่างหั้นเจ็ดแปดก็เข้าตรงตรงแต่แต่บ่ได้ออกคลิป
แต่ละงวดนี่เอ่อให้จักคู่จักหางแม่
มันสิมีหกเจ็ดหางอยู่เดะ
อืม
เพิ่นก็ว่าหลายเนาะ ก็เลยบ่ค่อยสนใจ
ถ้าแม่นเป็นสูตรเป็นตำรานี่มันก็ค่อนข้างจะหลายโตแม่นบ่จ้ะ
อืมมันหลายโตเพิ่นก็ว่ามันหลายก็เลยบ่ค่อยได้สนใจมัน
ค่ะ
ว่างหั้นก็เลยบ่บ่ออก
บ่ได้ออกคลิป
บ่ได้ออกคลิป
งวดเมื่อกี้นี่บ่ได้ลงช่องเลย
บ่ ก็เลย <laughs> เลขออกมาก็เจ็ดแปด เอ้า มันเข้าอยู่ตั่วนี่
ค่ะ
ก็เลยเอามาอีกงวดว่างหั้นนั่น
อืม
เข้าสี่ห้า
แน่
งวดว่างหั้นนั่น
ต่องวดตัวนี้บ่ได้ลงซ้ำแล้วเจ๊ตังก็บ่ได้ถามแม่เนาะ
ก็ลงลงอยู่มีแต่ช่วงช่องเพิ่นนี่ลงอยู่
ลงบ่กี่ช่องแม่นบ่จ้ะ
อั่นก็หลายช่องอยู่แต่ว่ามันเลขหลายโตเนาะ
ค่ะ
แต่ก็มาจับเอานะครับเนาะ
มันก็เลยบ่อันนั้น มันมันบ่เข้าตัวเน้นน่ะนะ
ครับ
ค่ะ แต่ก็ถือว่าเข้าเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าก็เข้าดีอยู่ สูตรนี้ถ้าจับถูกเข้าทุกงวดถ้าจับถูก
ถ้าจับถือเข้าซุงวด
แม่น นอกจากว่าเราสิจับบ่ถูกนะ
นี่คือเบิดมันมีจักชุดกดครับคุณแม่
เลขทั้งเบิดน่ะมันมีสิมีประมาณสิบคู่นี่ล่ะ
สิบคู่
สิบคู่
ก็ถือว่าบ่หลายเนาะครับ
สิบคู่นี่ล่ะเราเราไปจับดึงออกมาให้มันน้อยลงน่ะนะ
ครับ
แม่เอาออกมาจากคู่บัดนี้
อยู่นี่เอาออกมางวดนี้บ่แม่นหกหรือเจ็ดคู่นี่ล่ะ
อืมแต่ถ้ามาก็มาตรงๆเลยบ่ครับ
แต่ถ้ามาก็มาตรงตรง
อ๋อ
มาเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วมันมันสิเข้าทุกงวด
ครับ
ถ้าเราจับถูก
แสดงว่าเลขวิ่ง เลขวิ่งนี่มีทุกงวดเลยแม่นบ่แม่
เลขวิ่งนี่งวดนี้ก็สิมาหกคือเก่า
หึ
โอ้วิ่งหก
หืม
ตัวใดแม่
สิสิมาหกงวดนี้
วิ่งหก
วิ่งหก
แต่ละงวดให้วิ่งจักตัวแม่
อันงวดละสองตัวงวดนี้วิ่งหกกับสี่
หกกับสี่
กับสี่
หกกับสี่
หกกับสี่แต่แม่ดวงมักงวดนี้คือหกสี่หกห้า
โอ้มันมานำกันบ่แม่ดวง
มันมานำกัน
กอดข้อกันมาตัวนี้
แม่น
หกกับสี่นะคะตัวเลข
ตัวที่มักแรงคือหกสี่กับหกห้า
ของแม่ดวง เลขวิ่งนี่ส่วนมากเขาซุงวดบ่แม่
เลขวิ่งนี่เข้าทุกงวดอยู่เดะ
บ่ค่อยพลาดบ่
แต่ว่า บ่ค่อยพลาดเลขวิ่งนี่
ค่ะ
สี่กับหกห้านะครับ
มักสิมางวดว่างหั้นก็มาก็เลย
ชอบหกสี่หกห้า
มาคิดเบิ่งสูตรก็เดินดีอยู่ก็เลยว่างวดนี้ก็เลยเอามาอีก
อืม
ค่ะ
เนาะ
งวดนี้แม่เฮ็ดไว้แล้วบ่จ้า
เฮ็ดไว้แล้วจ้ะ
เอ็ดไว้แล้วมาแล้วท่านผู้ชม
บ่ เฮ็ดไว้แล้วว่าซั่นพี่น้องเดี๋ยว
เฮ็ดไว้แล้ว เพิ่นเพิ่นก็ว่ามันหลายเนาะก็พยายามดึงออกมาให้มันน้อยที่สุด
ให้ ให้แม่ดวงอ่านให้ฟังก่อนเนาะ
แม่จำได้บ่จ้ามีตัวใดแน่ให้แม่เว้า
จำบ่ค่อยได้ปานใด
เว้าให้ฟังก่อน
โตนี่บ่แม่
อืม
อืม
อ่ะให้แม่เบิ่งอ่านให้ เอฟ ซี ฟังซะก่อนนะแม่
มันสิมีแปดเก้าหนึ่งคือคือเลขธูปเด้อ
ค่ะ
ขอปู่อยู่นี่แปดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งนี่
ค่ะ
แปดหกหนึ่งนี่สิเป็นเลขธูปเลขสูตรสิมีสองแปดสองเก้า
ค่ะ
เจ็ดศูนย์หกห้าสี่หกหกเจ็ดสองสี่
ค่ะ
อืม
เลขสูตร
ครับ
เลขสูตร
อ่ะครับ
แต่ว่าแม่ดวงมักหกห้ากับหกสี่
ครับ
ตัวเลขของ
แต่เฮ็ดมาโดนนะบ่แม่สูตรนี้
เฮ็ดมื้อวานนี่
เฮ็ดเมื่อวานใหม่ๆสดๆตัวเนี่ยปาดสูตรใหม่ๆสดๆเด้อครับเด้อ
เฮ็ดมื้อวาน แม่น
เป็นตัวเลขของแม่ดวงหรือว่าเจ๊ดวงแม่นบ่
จ้ะ
ตัวเลขของแม่นี่เป็นสูตรคิดคำนวณสูตรอีหยังก็แม่ลืมแล้ว
สูตรหมอเป่า
แม่เอามืออันนี้มาจับตรงกลางในข้างล่างมันพัด
สูตรหมอเป่า อืม
เออจับจับตรงกลางพอดี
ลมพัด
อ่ะโอเค
ครับ
ใช่บอกพี่น้อง
สูตรหมอเป่าทำต่องวด
ชัดเจนเอฟซี นะครับ
จ้ะ
สูตรหมอเป่าแม่ดวง
สูตรหมอเป่าให้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขของแม่ดวงเนาะ ตัวที่อยู่ในวงกลมสีแดงจะเป็นตัวที่เน้นแม่นบ่ค่ะแม่
แม่นจ้ะ
สามตัวจะเน้นไปที่แปดเก้าหนึ่ง สองตัวจะมีหกห้าแล้วก็สี่หก ส่วนเลขเด่นนี่แม่บอกว่า
หก
สี่กับหก
สี่กับหก
หกกับสี่
กอดข้อกันมาก
ครับ
เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ส่วนตัวอื่นนี่จะเป็นตัวรองแม่นบ่ค่ะ
ตัวอื่นนี่สิเป็นตัวรอง
ตัวรองจะมีหนึ่งเก้าสองแปด
ตัวรอง
แปดหกหนึ่งแปดหนึ่งสองเก้า
แต่แปดหนึ่งนี่อยู่ในสูตรอยู่
เจ็ดศูนย์
แปดหนึ่ง
สี่เจ็ดและสองสี่เนาะ
จ้ะ
แม่ดวงครับ สี่เบิ่งแหน่โตแม่ดวงที่มักที่สุดโตใดครับเอาเอานิ้วสี่เบิ่งแหน่
มักที่สุด นี่นี่นี่
หกห้าบ่ครับ
มักที่สุด
ครับ
ชอบที่สุดคือหก
หกห้าสี่หก
หกห้ากับสี่หก
ห้า
มากที่สุดบ่แม่ตัวนี้
วิ่ง
แม่นเด้อ
หกเด่น
แม่
มัก
หกเด่นสี่
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์จ้ะตัวนี้
มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นละนี่
โอ้
ตัวนี้มั่นใจว่ามันสิออกร้อยเปอร์เซ็นต์บ่จ้ะ
แม่น
โอ้
จั่งใดก็ออกคิดว่านี่
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อแม่ดวงสี่ให้เด้อ
จังใดก็ออกครับ
งวดนี้ต้องมีหก
เพิ่นสี่ไป วงกลมสีแดงหกห้านะครับ
อืม งวดนี้ต้องมีหกแม่ดวง
จังได้ก็ออกแม่ว่า มั่นใจว่าจังได้ก็ออก ตัวที่สิออกก็คือเลขหยังแม่เว้าให้ฟังดังๆเลยจ้ะ
จั่งใดก็ออก หกห้า
หกห้า
หกห้าหกสี่สองตัว ชอบมากที่สุด
ที่มั่นใจที่สุด สองตัวนี้
จ้า
สามตัวได้แม่
สามตัวแปดเก้าหนึ่ง
ชุดนี้เลย
แมน
ให้ เอฟ ซี จัดเต็มได้คือชุดนี้แม่นบ่จ้า
แมนจ้ะ
ตัวเลขของแม่ดวงนะคะ
ขอบคุณแม่ดวง
ต้องครับ
ผู้ชม แม่ดวง
ขอบคุณครับ
ปู่ ที่อยู่ที่ปู่ลานธรรม
ขอบคุณสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ดวงนะครับแม่ดวง
ปู่ลานธรรมเนาะ ครับผม
ล้างทำเบิก
สี่เฮเด้อครับเด้อวงกลมสีแดง
ลานธรรมเบิกทรัพย์
หกห้า อย่าลืมกลับเด้อครับเด้อ